มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวชาวประมงที่บ้านท่ามะขามตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะเขาปรุงเมนูด้วยหอยแครงนั่นแหละค่ะมาทำเป็นยำหอยแครงแต่ว่าระหว่างที่ทานอยู่นะคะไปเจอไข่มุกเข้าให้ค่ะ หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะก็แจ้งไปยังผู้สื่อข่าวค่ะลงพื้นที่ไปที่บ้านท่ามะขามค่ะที่บ้านเลขที่56หมู่ที่3ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ในละแวกนั้นนะคะเขาก็เป็นชาวประมงพื้นบ้านค่ะโดยมีชาวบ้านเนี่ยแน่นอนแหละพอทราบข่าวก็มายืนอย่างที่เห็นแล้วค่ะมุงดูกันเต็มเลยผู้สื่อข่าวก็ไปพูดคุยกับนางส่งสุขนะคะอายุ54ปีแล้วเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็นายจักกฤษจิตนาวานะคะซึ่งเป็นลูกชายทั้งคู่เนี่ยได้นำกล่องใส่สีแดงนะคะภายในบรรจุไข่มุกสีขาวนวลเม็ดเล็กๆนะคะประมาณเท่าหัวไม้ขีดออกมาให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วก็ตั้งคำถามด้วยความตื่นเต้นนะคะว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่าพี่นะ
อืม
โดยนางส่งสุขเนี่ยเล่าด้วยความตื่นเต้นว่าเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองก็ทำกับข้าวมื้อเย็นตามปกติแหละเย็นนั้นอยากกินหอยแครง
ครับ
ก็เลยได้นำหอยแครงมายำให้ลูกแล้วก็สามีกินขณะที่กินยำหอยแครงกันอยู่นั้นเพิ่งจะตักเข้าปากไปได้เพียงแค่2คำเท่านั้นเองลูกชายขณะที่เคี้ยวก็ผิดสังเกตเอ๊ะเคี้ยวไปเสียงดังกรึบฟันหักหรือเปล่าล่ะ
อืม อา
ก็เลยคายออกมาที่มือตอนแรกก็คิดว่าจะโยนทิ้งแล้วแหละ คิดว่ามันเป็นเศษหินหรือว่าฟันตัวเองหรือเปล่า
คล้ายๆพลาสติก
ใช่แต่แล้วเอะใจเอามาให้แม่ดูแม่ก็เลยบอกว่าเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันมีราคานะคะแล้วก็เลยแจ้งไปยังผู้สื่อข่าวนี่แหละค่ะให้มาช่วยดูให้ทีว่ามันเป็นของจริงไหมถ้ามันเป็นไข่มุกจริงๆตนเองก็ยินดีที่จะขายต่อนะถ้าเกิดว่าจะสามารถเป็นสตางค์ได้เนี่ยลองไปฟังเสียงของผู้ที่เจอและผู้เป็นแม่หน่อยค่ะ
ตอนแรกก็รู้ว่าเป็นมุก
ครับ
แต่ก็จะทิ้ง
ครับ
<laughs> พอนึกได้ว่าให้มันน่าจะมีราคาก็เลยเอามาให้แม่ดู
จะทิ้งอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลยเอามาให้แม่ดูครับน่าจะมีราคาครับ
ครับ โอเคแล้วแม่ว่าไงบ้าง
แม่บอกให้เก็บไว้
แม่บอกให้เก็บไว้ครับ
โอเคแม่บอกให้มันมีมูลค่าเราจะทำไงขายไหม
ก็
เก็บไว้ก่อนหรือว่าไง
ขายครับ
เขากินไปแล้วอ่ะ
เขากินแล้วค่ะเขากินไปแล้วหอยอะแกะเป็นเนื้อแล้วเอามายำแต่ทีเนี้ยลูกชายอะเขาเป็นคนกิน เขากินแล้วเขาก็บอกแม่เหมือนฟันหนูอะแตกเลยเขาก็เลยคายออกมาแต่ฟันเขาไม่ได้แตกแต่มันเป็นมุก มันเป็นมุกแล้วเขาก็ถามหนูว่าจะเก็บไว้ไหมแม่เขาว่าบอกเอ้าเก็บไว้ที่ลูก บอกว่างี้